บุญ กุศล บารมี ต่างกันอย่างไร และจะสร้างได้อย่างไร ขอบคุณค่ะ
อืม
แยกเป็น3อันเนาะมีคำว่าบุญคำว่ากุศลคำว่าบารมี
บุญ กุศล อ่า
เนาะคำว่าบุญเราเคยคุยกันเยอะมากเลย
ค่ะ
บุญเนี่ยต้นเหตุของบุญเนี่ยมาจากความสบายใจ
ค่ะ
อืม
สบายใจไม่ใช่สนุกนะ
ค่ะ
พอเราสบายใจปุ๊บแต่การที่จะสบายใจคือโล่งๆโปร่งๆสบายๆมันต้องเกิดมาจากกุศลคือความดีงาม
ค่ะ
เวลาทำอะไรดีๆปุ๊บแล้วเราสบายใจเราก็จะเกิดบุญ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าทำอะไรแล้วมันเกิดคับข้องหมองใจว่าทำไมมันอึดอัดอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมไม่ใช่แล้ว
แสดงว่าไม่เกิดบุญ
ค่ะ
ครับ
ทำมาต้องโล่งๆสบายๆเกิดบุญพอเกิดบุญเสร็จเนี่ยอันนั้นก็คือดีแล้วนะแต่ถ้าเราอยากสะสม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าเฮ้ยการที่มันทำอะไรอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์ว่ะ
อืม
อยากให้เป็นกำลังในการที่จะทำประโยชน์ให้กับคนอื่นได้อีก
ค่ะ
ครับ
นึกออกไหมถ้าเราทำคนเดียวเงียบๆก็พอมันไม่มีใครว่าอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ผิดด้วยนะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์มากกว่านั้นน่ะอยากทำให้มีประโยชน์ออกไปอีก
ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ต้องสะสมบารมี
ค่ะทำทีๆบ่อย
คือสะสมไอ้สิ่งที่เราทำดีๆเนี่ยทำเยอะๆทำบ่อยๆให้เกิดกำลังมากๆ
ๆอืม ค่ะ
พอมันมากๆๆๆๆคือเอาง่ายๆเหมือนก็เหมือนกับเราทำอะไรบ่อยๆอ่ะทำรายการบ่อยๆตั้งจากคนไม่มีคนรู้จักมันก็มีคนรู้จักพอมีคนรู้จักปุ๊บมันก็จะเกิดประโยชน์ได้ถ้าเราใช้ในทางที่ถูกต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แค่นั้นเลย
อืมอืม
งั้นบารมีเนี่ยต้องสะสมเองบุญก็ต้องทำเองกุศลก็ต้องทำเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนทั้ง3อย่างคุณต้องทำเองล้วนๆ
ใช่
ไม่มีใครมากำหนดให้
แต่ถ้าให้แปลแบบง่ายๆก็อย่างนี้พี่บุญกุศลบารมีใช่ไหม
เลย
บุญปุญญะแปลว่าสั่งสมกุศล
อืม
บุญญะสั่งสม
ความดีเพื่อสร้างบารมีให้เกิด
อืม อืมอืม
แค่นี้เลย
อืม
<laughs> ทำหน้างง
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
บุญแปลว่าสั่งสม
สั่งสม
บุญรากศัพท์แปลว่าสั่งสมแต่สั่งสมอะไรไง
สั่งสมอ่า
คำว่าสั่งสมคือสั่งสม
กุศล
จิตใจที่มันแบบสบายๆโล่งๆโปร่งๆโอเคไหม
อ่า อืม